สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่านายโรเบิร์ต เอฟ โกเด็กผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยคนใหม่จากทางด้านรัฐบาลของโจไบเดนได้กล่าวกับคณะกรรมาธิการด้านการต่างประเทศของวุฒิสภาสหรัฐเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐบอกว่าตนเองนั้นจะกดดันประเทศไทยให้ลดการพึ่งพาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากประเทศเมียนมา ทางด้านโรเบิร์ตโกเด็กตอบคำถามของนายเอ็ดเวิร์ดมากีสมาชิกวุฒิสภาพรรคเดโมแครตที่อ้างถึงรายงานจาก Human Rights Watch องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศระบุว่าประเทศไทยได้รับน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติร้อยละแปดสิบจากรัฐบาลเมียนมา โรเบิร์ตโกเด็กบอกว่าเรากำลังแสวงหาหนทางร่วมกันกับประเทศไทยที่จะเพิ่มความกดดันรัฐบาลพม่าโดยอยู่ระหว่างการเจรจาเกี่ยวกับทางเลือกทั้งหมดซึ่งรวมถึงการดำเนินการที่เกี่ยวกับน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่มากกว่านี้ โรเบิร์ตโกเด็กกล่าวต่อคณะกรรมาธิการด้านการต่างประเทศของวุฒิสภาซึ่งถามคำถามต่อนายโรเบิร์ตโกเด็กและเอกอัครราชทูตที่ถูกเสนอชื่อคนอื่นๆที่ประจำการในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกรวมถึงผู้แทนถาวรประจำอาเซียนอีกสามคน โรเบิร์ตโกเด็กให้สัญญาต่อคณะกรรมาธิการวุฒิสภาว่าตัวเองนั้นจะเน้นย้ำความพยายามที่จะทำงานร่วมกับไทยและกดดันพม่า รัฐบาลพม่ายังกระทำการโหดร้ายป่าเถื่อนที่น่าตกใจต่อไปจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวดที่จะยุติสิ่งนี้ โรเบิร์ตโกเด็กบอกว่า พม่านะครับใช้ชื่อเรียกคำว่าพม่านะครับซึ่งเป็นชื่อเก่าของประเทศเมียนมาและบอกว่าการกระทำที่น่าตกใจของรัฐบาลพม่าเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดในการหารือกับประเทศไทย จากการแถลงการของ Human Rights Watch เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบุว่าบริษัทการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยหรือว่าปตท.เป็นแหล่งรายได้แหล่งใหญ่ที่สุดของรัฐบาลทหารเมียนมาซึ่งมาจากการขายก๊าซให้ปตท.คิดเป็นปริมาณร้อยละแปดสิบของก๊าซที่เมียนมาส่งออกจากแหล่งก๊าซยาดานาและซอติกา โดยเมียนมาสร้างรายได้จากก๊าซธรรมชาติได้ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปี ทางด้านในส่วนของ เอสเวิร์ดมากีนะครับก็ออกมาบอกว่าตัวเองนั้นเรียกร้องอีกครั้งต่อสหรัฐอเมริกาให้ดำเนินการสิ่งที่พึงกระทำเหมือนที่สหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ดำเนินการและลงโทษทางเศรษฐกิจหรือว่า sanction อุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของเมียนมา จากข้อมูลของสมาคมเพื่อการช่วยเหลือนักโทษทางการเมืองหรือว่า เอ็น จี โอ ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยระบุนับตั้งแต่กองทัพเมียนมา ทำการรัฐประหารเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โค่นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งภายใต้การนำของนางองซานซูจีนั้นเนี่ยครับแล้วก็มีการจำคุกฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ปฏิบัติการโจมตีซึ่งมีการให้ข้อมูลว่ามีการสังหารพลเรือนไปแล้วมากกว่า สองพัน ชีวิต ทั้งนี้เมื่อที่ประชุมวุฒิสภาสหรัฐมีมติรับรองการแต่งตั้ง นายโรเบิร์ตโกเด็กเสร็จสิ้นจึงจะมาทำหน้าที่เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับนี่คือเป็นความเคลื่อนไหวนะครับยังไม่ทันได้มาประเทศไทยเลยนายคนนี้ก็เตรียมที่จะดำเนินการนะครับในการที่จะแทรกแซง กิจการภายในของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับซึ่งการรายงานข่าวนี้เนี่ยครับเป็นการรายงานข่าวผ่านทางด้านเว็บไซต์ Radio Free Asia นะครับถึงเรื่องราวของว่าที่เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยคนใหม่ที่รัฐบาลของโจไบเดนนั้นจะส่งมามาถึงก็บอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการกดดันประเทศไทยในการที่จะยุติการซื้อก๊าซจากทางด้านเมียนมาครับ